Hytarot สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ การงานการเงินโชคลาภของชาวราศีมีนประจำปักแรกมีเมษายนเนาะ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนะคะ ชาวราศีมีน เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ มาดูสถานการณ์แรกค่ะ สถานการณ์แรกของชาวราศีมีน การงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงนี้ ชาวราศีมีนทั้งหลาย ปักแรกเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ หนึ่งถ้วยจ้า เก้าถ้วย The Moon สามเหรียญค่ะ การงานค่ะ การงานประจำปักแรกเมษายนนะคะ ของชาวราศีมีน ไฮมองดูว่าใครหลายคนนะคะ ในที่นี้อาจจะได้เริ่มงานใหม่ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของย้ายที่ทำงานใหม่ เปลี่ยนแผนกใหม่ หรือในส่วนของการได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการขยับขยายงาน หรือใครที่กำลังทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ คุณก็ได้โอกาสใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ หรือมีการปรับเปลี่ยนร้านใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ในการทำธุรกิจมากขึ้นเนาะ อืม งานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ มีให้คุณค่อนข้าง มีให้คุณเข้ามาเลือกค่อนข้างเยอะ เข้ามาเลือกค่อนข้างหลายอย่างหลายสิ่งพอสมควรเนาะ เป็นงานที่คุณเองก็รู้สึกดีกับงานส่วนส่วนนี้นั่นแหละ หรือใครที่กำลังมองหางานใหม่สมัครงานไว้หลายๆที่นะคะ ช่วงนี้มีหลายที่เลยนะคะ ที่กำลังรอคุณอยู่เนาะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วงที่เลือกงานค่อนข้างเยอะนะคะ อืม มองดูแล้วค่อนข้างดีนะคะ โอกาสในการทำงานค่อนข้างดีเนาะ ใครที่กำลังปรับเปลี่ยนงานใหม่อะไรอย่างเงี้ย มีงานเข้ามาให้ทำค่อนข้างเยอะนะคะ ถามว่าเป็นช่วงที่ดีไหม เป็นงานที่คุณรู้สึกโอเคไหม ตัวคุณเองก็รู้สึกโอเค เพราะมันก็เป็นสิ่งที่คุณหวังมาอยู่แล้วอะเนาะ ชาวราศีมีนทั้งหลาย เหมือนกับคุณกำลังรอกำลังหวังในสิ่งสิ่งนี้ แล้วสิ่งสิ่งนี้สุดท้ายแล้วก็ได้มาถึงฝันสักทีเนาะ มันอาจจะไม่ได้เป็นถึงกับความฝันเลยอะไรประมาณนั้น แต่เป็นสิ่งที่ คุณคิดเอาไว้แล้วว่านี่คือความพอใจของคุณ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังรอคอย แล้วสุดท้ายแล้วคุณก็ได้ทำมันน่ะนะคะ ชาวราศีมีนทั้งหลาย มองดูว่าช่วงนี้ในเรื่องของการทำงานของคุณเนี่ย อาจจะต้องมีการพูดคุยกันมากขึ้นเนาะ มีการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของธุรกิจต่างๆมากมาย ในเรื่องของการทำงานนะคะ ถ้าใครทำงานใหม่ๆไม่ได้มีความถนัดในเรื่องของการทำงานสักเท่าไหร่นะคะ อย่าเก็บไปคิดมากอยู่คนเดียวเนาะ อย่าไปเก็บไปคิดมากแล้วหาทางแก้ไขอยู่คนเดียวนะคะ คุณยังมีคนที่เขาสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มองดูแล้วจะเป็นการที่ค่อนข้าง คุยค่อนข้างเยอะเนาะได้เจรจาได้คุยได้ต่อรองอะไรกันนะคะค่อนข้างดีเลยทีเดียวอืมชาวราศีมีนช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนิดนึงนะเรื่องของการพูดคุยถ้าใครพูดเก่งๆช่วงนี้จะประสบผลสำเร็จเลยนะคะหรือถ้าใครกำลังคิดที่จะปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆก็ปรับเปลี่ยนช่วงนี้เลยเนาะอืมปรับเปลี่ยนดูนะคะอาจจะใครที่ยังไม่ได้มีทุนที่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนขยับขยายพื้นที่ในการทำงานหรือว่าสร้างร้านอะไรต่างๆค่ะลองปรับเปลี่ยนจากการพูดคุยดูนะคะปรับเปลี่ยนจากการสื่อสารดูเนาะมองดูแล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีนะคะปรับเปลี่ยนดูนะคะอย่างเช่นช่วงนี้เป็นช่วงของออนไลน์อ่ะคุณอาจจะลองทำเพจหรือทำอะไรดูนะเป็นการสื่อสารให้เข้าถึงบุคคลมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะเป็นสื่อสารรับส่งอย่างคล้ายๆกับเครื่องกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ทำออนไลน์ดูนะคะมีบริการจัดส่งถึงที่มันเป็นการเข้าถึงมากกว่านะคะสำหรับ ชาวราศีมีนการงานช่วงนี้ถือว่าดีได้รับงานใหม่ๆนั่นแหละอยู่ที่เราจะเจรจาหรือเราจะปรับใช้มันยังไงนะคะลองอย่าไปคิดมากนะลองลองปรับปรับดูนะคะเป็นช่วงปรับปรับนิดนึงนะชาวราศีมีน มาดูการเงินกันบ้างดีกว่าค่ะการเงินชาวราศีมีนประจำปักแรกเมษายนจะเป็นอย่างไรบ้างห้าเหรียญ สิบเหรียญ The Chariot แปดไม้เท้าการงานการเงินโทษทีค่ะการเงินการเงินของคุณเนี่ยที่ผ่านมาถือว่าแย่หนักพอสมควรเหมือนกันนะประคับประประโทษทีค่ะประคับประคองกันมาค่อนข้างพอสมควรหลายๆคนอาจจะเขาเรียกว่าไงสูญเสียรายได้หลักไป หมดเงินไปกับการรักษาพยาบาลหมดเงินไปกับการเจ็บการป่วยหมดเงินไปกับเรื่องของเรื่องที่ไม่น่าเป็นเรื่องอะนะหมดเงินไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นหมดเงินไปกับภาระที่ไม่ควรจะต้องจ่ายเออหลายๆคนอาจจะผ่านเรื่องนี้มานะคะชาวราศีมีนทั้งหลาย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดีหน่อยเนาะอืมได้เงินได้อะไรเข้ามาอยู่นะคะไม่ต้องเป็นห่วงแล้วเนาะหนักๆหน่อยก็ระวังนิดนึงนั่นแหละระวังในเรื่องของเก่าๆมันยังไม่จบไม่สิ้นอะไรประมาณนี้อาจจะหมดเงินกับเรื่องที่มันไม่น่าจะเสียไปก็ก็มีนะคะแต่ช่วงนี้หายมองดูนะคะชาวราศีมีนหลายๆคนเนี่ยเรื่องของการเงินเข้ามาค่อนข้าง ค่อนข้างพอใจเรานั่นแหละถามว่าดีไหมมันก็ไม่ได้โดดเด่นไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่แต่ก็พอใจพอใจมีจับจ่ายใช้สอยได้อย่างโอเคนะคะเรื่องของหนี้สินวางแผนไว้ดีๆหน่อยละกันเนาะดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องไปใช้หนี้ใช้สินในส่วนที่มัน มาแบบค่อนข้างที่จะรวดเร็วหน่อยอืมแล้วคุณก็รู้สึกแบบกลัวไปซะหมดนะคะกลัวว่าเรื่องของการใช้หนี้ใช้สินอันทางนี้เขาอาจจะมาเร่งๆเราหน่อยแล้วเราเริ่มแบบหมดความมั่นใจเขาเรียกว่าไงดีอะ กลัวแล้วขาดสตินะคะอาจจะหมดเงินไปกับการใช้หนี้ที่มันค่อนข้างรวดเร็วนิดนึงหรือแม้กระทั่งหมดเงินไปกับการ ซ่อมแซมยานพาหนะอะไรประมาณนี้นะรถลาต่อพรบพรบรถซ่อมอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสนะคะก็เตรียมเงินให้พร้อมนิดนึงถามว่าเงินมันเข้ามาค่อนข้างเยอะแหละเข้ามาค่อนข้างพอใจกับกับที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเงินควรจะได้เท่านี้ในเดือนนี้คุณก็ได้ได้สมสมหวังนั่นแหละแต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะหมดเงินไปแบบเร็วๆสักนิดนึงนะคะลองจัดสรรเงินให้ดีๆหน่อยละกันนะคะในช่วงเมษายนนี้จัดแจงรายรับรายจ่ายดีๆนะให้มองดูว่าคุณอาจยังจะต้องไปเสียเงินกับเรื่องเก่าๆอยู่ก็มีนะคะเรื่องเก่าๆจากที่มันยังไม่เคยจบอะไรอย่างเงี้ยมันยังต้องเสียเงินไปเรื่อยๆแต่ดูแล้วเงินค่อนข้างดีนะคะเงินค่อนข้างดี อยู่ที่ว่าเราอย่าเพิ่งใจร้อนว่าได้เงินมาเยอะแล้วเราจะไปโปะตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งคิดขนาดนั้นเนาะได้เงินมาเยอะก็อย่าเพิ่งไปโปะอะไรทั้งหมดนะคะลองจัดสรรปันส่วนดีๆนิดนึงนะชาวราศีมีนมาดูโชคลาภกันบ้างดีกว่าค่ะโชคลาภพอได้พอมีกับเขาบ้างไหมเอ่ยสองดาบ ราชินีถือดาบ หนึ่งถ้วยเด็กถือถ้วยแล้วก็เด็กถือไม้เท้าพอมีอยู่นะคะโชคลาภเล็กๆน้อยๆเนาะไม่ได้เป็นโชคลาภใหญ่โตอะไรมากมายหรือใครหลายๆคนอาจจะได้ไม่คุ้มเสียหรือก็ประมาณว่าแบบ เท่าทุนน่ะนะคะประมาณนี้นะสำหรับราศีมีนอืมไม่ไม่ได้โดดเด่นนะคะในเดือนประจำปักแรกเมษายนนี้โชคลาภของคุณไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่เนาะดูตัวคุณเองก็ยังกลัวๆอยู่นั่นแหละ ใจหนึ่งก็กล้าใจหนึ่งก็กลัวแต่ก็มีสิ่งที่มั่นใจเอาไว้อยู่ในใจแล้วแหละว่าจะลงทุนกับตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองเลือกตัวที่ชัดเจนตัวที่เรารู้สึกมั่นใจดีกว่านะคะดูตัวคุณเองคุณก็อยากจะเสี่ยงนะแต่ว่าทำใจไว้ในระดับหนึ่งว่ามันจะไม่ได้แล้วแหละในเดือนนี้นะคะแต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้พอเล็กๆน้อยๆหรือว่าไม่ได้ไม่เสียแต่ถ้าเสียก็เสียไม่เยอะประมาณนั้นนะเพราะตัวคุณเองก็ไม่ค่อยกล้าที่จะเสี่ยงเท่าไหร่นะคะในช่วงนี้มองดูแล้วเหมือนกับ save save ตัวเองเหมือนกันนะชาวราศีมีน มาดูสรุปอีกครั้งหนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะการงานการงานช่วงนี้ถ้าคุยได้จะเป็นการโดดเด่นเรื่องการพูดจาการเจรจาต่อรองซะมากกว่าเนาะได้รับโอกาสใหม่ๆได้รับงานใหม่แล้วก็ขยับขยายงานใหม่ๆนะคะสมหวังนะคะสมหวังในเรื่องของการทำงานประสบผลสำเร็จไปได้ด้วยดีคุยเก่งเจรจาเก่งแล้วก็ลองปรับปรับเปลี่ยนการสื่อสารนิดนึงจะเป็นอะไรที่โดดเด่นมากนะเรื่องของการเงินระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินรวดเร็วโดยที่ไม่ทันคาดคิดแล้วก็จะหมดเงินไปกับอาจจะเป็นเรื่องเก่าๆนั่นแหละถามว่าได้เงินรายได้เข้ามาโอเคไหมรายได้เข้ามาค่อนข้างสมสมหวังเลยแหละเรื่องของโชคลาภเป็นยังไงบ้างเรื่องของโชคลาภตัดสินใจดีๆนิดนึงนะดูตัวดูตัวคุณเองคุณก็ไม่ค่อยจะกล้าสักเท่าไหร่ในการเสี่ยงนะคะแต่ถ้าถามว่ามีไหมมันไม่ได้โดดเด่นแต่ก็พอมีบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณชาวราศีมีนนะคะสำหรับการติดตาม ประจำเดือนเมษายนปักแรกอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะหรือถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์ทิ้งเอาไว้ด้านล่างนะคะ ไลน์ Facebook Instagram ติดต่อเข้ามากันได้เลยเนาะและถ้าเกิดต้องและถ้าใครหลายๆคนที่ชอบในคลิปนี้การทำนายการอ่านไพ่ของไฮก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ